เริ่มต้นจากเหรียญ 50 สตางค์เหรียญ 10 สตางค์ค่ะ เหรียญสตางค์รูชนิดราคา 10 สตางค์ สตางค์รูนิเกิลจะมีชนิดราคา 5 สตางค์กับ 10 สตางค์ค่ะ เฉพาะนิเกิลนะคะ และทองแดงเขาก็จะมีครึ่งสตางค์และ 1 สตางค์ ส่วนเหรียญเงินจะมี 5 สตางค์ 10 สตางค์และ 20 สตางค์ค่ะ สตางค์รู อันนี้จะเป็นนิเกิลนะคะ พ.ศ. 2480 นี่ พ.ศ. นี้ผลิตจากบ้านเราด้วยนะคะ เป็น พ.ศ. ที่น่าจะเป็นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ผลิตจากบ้านเราผลิตเองอะค่ะ ประเทศไทยผลิตเองนะคะ 2480 รับซื้อเหรียญละ 7 บาทนะคะ นิเกิลทองแดง รับซื้อเหรียญละ 7 บาท สตางค์รูนะ นิเกิลทองแดง รับซื้อเหรียญละ 7 บาท เหรียญเงินนะคะ เหรียญเงิน 5 สตางค์และ 10 สตางค์ รับซื้อเหรียญละ 40 บาท ส่วนเหรียญ 20 บาท เหรียญ 20 สตางค์นะคะ 20 สตางค์เงิน รับซื้อเหรียญละ 300 บาท 200 บาทค่ะ ขออภัย 200 ค่ะ 200 20 สตางค์เงิน รับซื้อ 200 บาทค่ะ อ่ะ เรามาดูอีก อันนี้อย่างเงี้ยเนี่ยไม่รับซื้อนะคะ 5 บาท 5 บาทเล็กอะค่ะ 5 บาทที่เป็นเหรียญเล็กนะคะ ไม่รับซื้อค่ะ แลกได้ 5 บาทเท่านั้นนะคะ เหรียญนี้เนี่ยมูลค่า 5 บาทแลกได้ 5 บาทเท่านั้น ส่วนเหรียญนี้ค่ะ ครุฑเฉียงเขาจะมี2 พ.ศ. 2522 และ 20 รับซื้อเหรียญละ 8 บาทเท่ากันนะคะ 2522 กับ 2520 รับซื้อเหรียญละ 8 บาท พ.ศ. 2505 ตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละ 3 บาท เหรียญที่มีราคาก็สองเหรียญนี้นะคะ เดี๋ยวผมบอก อันนี้จะเป็นทรงนำ สวย เจ้าฟ้าทรงนำ แล้วก็มีเหรียญ 2 บาทที่ระลึกตัวหนา 2 บาทที่ระลึกตัวหนานี่รับซื้อเหรียญละ2 บาท 50 สตางค์นะคะ 4 เหรียญได้ 10 บาท รับ2 บาท 50 สตางค์ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญอนามัยโลกอ่ะ หรือ WHO นะคะ WHO หรืออนามัยโลกค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาทเท่ากับเหรียญครุฑเนี่ยค่ะเหรียญครุฑกับเหรียญอนามัยโลก รับซื้อราคาเดียวกันคือ 15 บาท ส่วนเหรียญ 1 บาทธรรมดา รับซื้อเหรียญละ 4 บาทค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ 4 บาท เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญนี้